ทำ IF 30 วันได้ผลจริงเหรอ Emma มีงานวิจัยว่ามันได้ผล 100% ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำ 1 วัน 2 วัน 3 วัน หรือภายในแค่ 1 อาทิตย์ก็เห็นผลแล้ว สิ่งที่ตามมาเลยก็คือมันจะทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ขึ้น ทำให้คุณเปล่งปลั่งหัวสมองจะแบบโปร่งใสคลี่คลาย และช่วงระยะเวลาในการทำเนี่ยเราต้องดูวิธีนะคะ แล้วก็ตัว Emma ก็ทำด้วย ที่สำคัญเลยก็คือ Emma มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งซึ่งอายุ 50 กว่าแล้ว แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่อ้วนมาก อ้วนลงพุง ลงขา ลงแขน และพี่เขาก็ทำ IF มาเป็นเวลาตอนนี้หลายเดือนแล้ว ซึ่งมันเห็นผลมากเลย ควบคู่กับการทานอาหาร สิ่งที่ตามมาเลยก็คือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้น ยีนในร่างกายของเราเนี่ยมันจะไป ลบเอาสิ่งที่ไม่ดีออก แล้วก็มันจะช่วยทำให้เราอ่อนเยาว์ และที่สำคัญเลยก็คือมันทำให้เราห่างไกลจากโรคเบาหวานความดันโรคอ้วนนะคะ เพราะการทำ IF เนี่ยมันช่วยคุมโรคต่างๆได้ และถ้าเกิดใครอยากรู้คอนเทนต์ดีๆแบบนี้พิมพ์คำว่าอยากรู้ เรามาเริ่มดูแลสุขภาพกันตั้งแต่วันนี้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับวันนี้บาย